นิทานเรื่องผีต้นไผ่ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในลาวมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อแก้ว แก้วเป็นเด็กที่ซนและชอบเล่นในป่า อยู่มาวันหนึ่งแก้วกำลังเล่นอยู่ในป่าคนเดียว เมื่อเขาเดินผ่านกอไผ่ขนาดใหญ่ เขาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากกอไผ่ แก้วหยุดฟังเสียงนั้น เสียงนั้นดังเหมือนเสียงคนร้องไห้ แก้วจึงเดินเข้าไปใกล้กอไผ่เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อแก้วมาถึงกอไผ่เขาเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆกำลังนั่งร้องไห้อยู่เด็กหญิงคนนั้นหน้าตาน่ารักมาก แก้วจึงเข้าไปถามเธอว่าทำไมถึงร้องไห้ เด็กหญิงคนนั้นบอกว่าเธอชื่อแก้วเหมือนกันกับเขา เธอเล่าว่าเธอมาเล่นในป่ากับพ่อแม่ แต่พ่อแม่ของเธอกลับหายตัวไปเธอจึงร้องไห้หาพวกเขาแก้วรู้สึกสงสารเด็กหญิงคนนั้น จึงอาสาจะช่วยเธอหาพ่อแม่ทั้งสองคนจึงช่วยกันออกตามหาพ่อแม่ของเด็กหญิงแก้ว พวกเขาเดินหาพ่อแม่ของเด็กหญิงแก้วเป็นเวลานาน แต่ก็ไม่พบแก้วเริ่มหมดหวังแต่เด็กหญิงแก้วยังคงมีความหวังว่าจะพบพ่อแม่ของเธอ ในที่สุดทั้งสองคนก็มาถึงลำธารแห่งหนึ่ง แก้วมองลงไปในลำธารและเห็นอะไรบางอย่างที่แปลกประหลาด เขาเห็นร่างของพ่อแม่ของเด็กหญิงแก้วนอนอยู่ใต้น้ำ แก้วจึงลงไปช่วยพวกเขาขึ้นมา เมื่อพ่อแม่ของเด็กหญิงแก้วฟื้นขึ้นมา พวกเขาก็ดีใจมากที่ได้พบลูกสาวของพวกเขา พวกเขาขอบคุณแก้วที่ช่วยชีวิตพวกเขา เด็กหญิงแก้วและพ่อแม่ของเธอจึงตอบแทนแก้วด้วยการให้พรแก่เขา พรนั้นคือขอให้แก้วมีความสุขและมีชีวิตที่ยืนยาว แก้วดีใจมากที่ได้รับพรจากพ่อแม่ของเด็กหญิงแก้ว เขาสัญญาว่าจะใช้พรนั้นให้เป็นประโยชน์ แก้วและเด็กหญิงแก้วจึงกลายเป็นเพื่อนกัน พวกเขายังคงเล่นด้วยกันในป่าเสมอ และพวกเขาก็ไม่เคยลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น เด็กชายและเด็กหญิงเล่นกันในป่าเปิดในหน้าต่างใหม่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราต้องมีความกล้าหาญและช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังเดือดร้อน